เอ่อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ถามว่าไม่ได้ลงคลิปนานเลย วันนี้ผมจะมาลงคลิปเกม มายคราฟ ที่ไม่ใช่เกม มายคราฟ แต่ก็เหมือน มายคราฟ แหละนะ แต่ผมลงนี่แหละ มันก็เล่นไม่เล่นไปเถอะ ซึ่งผมจะมาบอกว่าผมโดน ผมลืมอัดคลิปตอนที่ผมสร้าง ผม ผมคุยอยู่คนเดียวอ่ะ ผมลืมอัดคลิป ตอนแรกผมว่าผมก็กดอัดแล้วนะ ผมมาดู เอ้า ทำไมมันไม่อัดให้วะ สุดท้าย ผมไปกดผิด ผมไปกดปุ๊บ แต่ผมไม่ได้กดชึบ ผมไปกดค้าง ผมไปกดค้างแล้วผมก็ไปปุ๊บ กดผิดเลย เรียบร้อยเลย ก็คือไม่ได้อัด ก็เนี่ยแหละ ก็คือต้องมาเล่นเลยนะ ขอตัวที่หายไปนาน นี่แหละ คือสาเหตุ ไอ้ตัวเราก็เพิ่งมาดูคลิปด้วยไง เออ เพราะมันไม่ว่างอ่ะ มันไม่ พอดีมันไม่ค่อยว่างดูคลิปเนี่ย แล้วก็สร้างไปอย่างเยอะเลยนะ ดูดิ อ่ะ อันนี้ไอหมู่บ้านนี้ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย ผมสร้าง อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะฮะ ผมคิดตามจริงเลย นี่ ส่วนแถวนี้มันก็จะมี อ่า ผมเปิดแมปก่อน ตรงนี้มันจะมีทางรถไฟอยู่ นี่ ทางรถไฟตรงนี้ผมสร้างไกลมาก ผมขี้เกียจ โอเคไหม ผมไม่ได้ขี้เกียจ เออ ใช่ ผมขี้เกียจ แล้วผมก็ไม่ชอบด้วย ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ชอบ มันเหนื่อย โอเคนะ มันเหนื่อย ผมไม่ชอบที่ว่ามันเหนื่อย <laughs> นะ แต่ช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปแล้ว เพราะตอนนี้ปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ย ตกเหว <laughs> โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่มเสียงกันยิงก่อน โอเค ตอนนี้ผมถึงที่สถานีรถไฟครามบุรีนะฮะ มันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ ผมก็เลยเขียนภาษาอังกฤษว่าผมจดหนังสือโน้ตไว้อยู่ ผมมีหนังสือโน้ตอะจดไว้อยู่ ส่วนฝั่งนู่นน่ะ น่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ นู่นน่ะ ฝั่งนู่นน่ะ ตรงนู้นนู่นนู่นน่ะ ไกลไกลนั่นน่ะ มันเป็นโรงแรมที่ผมกำลังสร้างอยู่ แล้วผมคิดว่าผมจะสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย เอารถไฟฟ้าตั้งแต่ตรงนู้นน่ะ ไปต่อเนี่ย ตั้งแต่ตรง ตั้งแต่แถวนู่นน่ะ ไปต่อตรงนู่นนะ วันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ มันก็เลยจะสับสนหน่อย ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะผมมือใหม่ ไม่ได้มือเก่า ที่จริงก็ทำคลิปตั้งแต่ผมอายุ <laughs> อ่า ทำคลิป อ่า ถ้าพูดง่ายๆนะ ปี สองพันยี่สิบ ก็คือเป็นปีแรกที่ผมทำ YouTube แล้วผมก็ลบช่องในนั้น ผมไม่ได้ลบ ผมลืมรหัส ผมก็เลยต้องมาทำใหม่ แล้วพอ พอผมมาเล่นนี้ ผมก็เลยเข้าไปช่องอันกอร์สิบสี่ แต่อันกอร์สิบสี่ออกรหัสแล้ว แต่ก็ลืมรหัส ก็เลยทำให้เนี่ยแหละช่องนี้มาต่อ ซึ่งผมต้องลงทะเบียนอะไรใหม่หมดเลย นะ ตอนแรกผมเป็นช่องอันกอสิบสี่ แต่ว่าตอนเนี้ยผมจะแยกอ่าวิดีโอ วิดีโอสั้นกับคลิป เต็มนะนี่คือโรงแรมแรกนี่นี่ตรงนี้ อุ้ยอย่าไปเปิดประตู เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ก่อน อ่านี่ อันนี้คือห้องรับแขกนะฮะนี่นั่งได้ มันเป็นตัวเกมนะฮะไม่ใช่มอดอย่าอย่านะฮะมันเป็นเกมคนละไมค์ครับมันมีในของผมไม่ใน โอ เอส อันนี้คือห้องน้ำไม่รู้เขียนถูกเปล่าแบบ <laughs> แต่เขียนเขียนไปเถอะแหละห้องน้ำก็ทำได้แค่นี้แหละมันไม่มีอ่ะ อันนี้ห้องของผมอันนี้ห้องของผม ไม่มีรูปภาพด้วย อ่าเดี๋ยวผมเปิดตรงนั้นให้ดูน่าจะแหลกนะไอ้โรงแรมตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงนู้นนะ นั่นแหละ แค่นี้ก่อนมันแหลกสาเหตุที่ผมเปิดก่อนเพราะมันแหลกนะแก้บรรเทาการแหลก อ่าเปิดเนี่ยนะฮะนะอันนั้นคือโรงแรมใหญ่นะอ่าอันนี้เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นสองเลย นี่ชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้ปกติ ชั้นสาม เดี๋ยวผมจะลงตอนเนี้ยผมว่าผมจะลงคลิปทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ลงเสาร์อาทิตย์เป็นวันพักอันนี้คือไปด่านฟ้า เปิดประตูซิ ชุบ ถามว่าทำไปเพื่ออะไรไม่รู้แต่ทำไปเถอะเพื่อความสวยงามเลยก็เออเนี่ยกรุงเทพก็จะเห็นว้าย กรุงเทพจะเห็นบ่อยแต่อยากใหญ่เนี่ยโคตรขัดใจเลยแม่งทำความสะอาดมาหลายรอบแม่งยังมีอยู่นะ นะขัดใจมากๆเลยกับอยากใหญ่ตอนนั้น นั่นแหละ <laughs> นี่คือโรงแรมของผมผมสร้างไปสองอันแล้วอ่ะเอ้ย สามชั้นแล้วอ่ะโอ้โห อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปอย่างแรกอันนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยมันเป็นท่อระบายน้ำถามว่ามันทำแบบนี้ คุณก็ดูดิ <laughs> ผมขี้เกียจต่อลง ต่อลงแล้วมันเหนื่อย พาแบบนี้แหละง่ายดีมักง่ายด้วยประเด็นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะฮะอันนี้คือคอมติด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  <laughs> ถามว่าทำไมมันเป็นแบบนี้เออเอาไปเถอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคอมนี่ ติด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  อย่าอย่าไปทำตามนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า เดี๋ยวเปิดประตูตรงนี้ อ่า อันนี้จะเป็นห้องอาหารอันนี้จะเป็นห้องครัว นี่ห้องครัวนี่เป็นไง อันนี้คือเขียงอันนี้คือหมูอันนี้ก็เป็นพลั่วนั่นแหละแต่ผมเอามาทำเป็นมีด เออมันก็เหมือนเหมือนอยู่อันนี้คือเตาเผาอันนี้ก็จะมี พวกฐานเนี่ยฐานเต็มเลย ผมดองเอาไว้แล้วแหละ <laughs> เออ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกพัสดุในการ อ่า สร้างอาหาร อันนี้มันเป็นเกมอื่น มันไม่ใช่เกมที่เราเล่นปกติ ไม่ใช่เกม Minecraft ที่เราเล่น นี่ อันนี้คือที่เก็บถ้วยนะ เวลาที่เราจะใช้เราก็มาปั๊บปั๊บปั๊บเจหยิบถ้วยตรงนี้ อ้าว ไปเสิร์ฟให้ออเดอร์ แล้วก็ไปวาง วางบนโต๊ะ มันก็เหมือน item frame อะในเกม Minecraft อะเนี่ยไอตัวนั้นเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองดูตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตรงเนี้ยมันเขียนว่า item frame อยู่เห็นปะ พอแล้วมันคือ item frame แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าไอตัวเนี้ย X Y Z คืออะไรนั่นแหละมันก็เหมือน Minecraft แหละ นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นสองนี่ ถามว่ามันต้องปักไฟ มันมืดนะ เดี๋ยวมอนมันเกิด ไอพวกแมงมุมอะเกิดบ่อยผมรู้ไอพวกนี้ ห้องน้ำตรงนี้ยังไม่สร้างอีกอ๋อนี่อยู่นี่ โง่ แต่ห้องเนี้ยมีทั้งหมดกี่ห้อง มีเก้าห้อง ชั้นแรกมีเก้าแล้วมัน วี ไอ พี room วี ไอ พี room มีชั้นเดียวนะประเด็นอะ ไอ้ห้องเก้านี้มีกี่ห้องแป๊บนึงนะ อันนี้มีถึงกี่ห้อง มีถึงสิบหกอ่า อันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เริ่มจาก เอ สิบ เอ สิบเอ็ด เอ สิบสอง เอ สิบสาม เอ สิบสี่ สิบห้า เอ สิบหก ตรงนี้จะเป็นสองประตู ข้างหลังจะเป็นประตู B ก็คือมัน มันก็เป็นห้องเดียวกันแหละ แต่ว่าอันนี้มันคำว่า B ก็คือหลังอะหลัง B back back ที่ back ที่แปลว่าหลังอะหลังอะ back <laughs> ใช้คำ เออ เอาไปเถอะนะ อย่ามาดราม่ากันเลย <laughs> เอาไปเถอะ คิดไม่ออกก็เลยเอา B L B เนี่ยแหละ โอ้ยี่สิบเลยเหรอ เพราะว่าไม่สิบหกห้องมียี่สิบห้อง โอเค ข้างบนกับข้างล่างรวมกันยี่สิบห้อง ชั้นสาม ยังไม่ได้ทำเลย เนี่ย อันนี้จะต่อไว้แบบนี้นะ เฮ้อ โอเค เดี๋ยวจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมมาถ่ายใหม่ตอนที่สร้างชั้นสาม ผมจะแบ่งเป็นสอง อี พี ผมจะไม่ตัดต่อ ขี้เกียจ ผมขี้เกียจตัด นะ คลิปหนึ่งที่ผมอัดตอนนั้นอะ สองสามชั่วโมง เปิดออกมา อ้าว แม่งไม่มีคลิป สองสามชั่วโมงก็คือเสร็จจากตัวนี้ไปแล้วนะ ส่วนอีกห้าหกชั่วโมงก็คือเสร็จจากตัวรางรถไฟตัวนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่อ่ะเดี๋ยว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 เจอกันใหม่ อี พี สอง นะ เดี๋ยวอันนี้วันที่อะไรวะ อันนี้วันพุธก็ลงวันนี้เลย โอเค เจอกัน บาย เดี๋ยวปิดคลิปก่อนแป๊บนึง